สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะก็มาพบเจอกันเช่นเคยนะผมนะกับผมอาจารย์กิตนะคำนวณนะครับวันนี้นะครับผมนะจะมาแบ่งปันนะเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับผมนะสูตร2ตัวล่างนะสูตรนี้นะครับซึ่งเข้ามาแล้วนะประมาณ5งวดนะครับ สูตรนี้นะครับผมนะจับคู่ได้นะครับ9ชุดนะครับ9ชุดนะฮะเป็น2ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับผมไม่ต้องกลับนะฮะ สูตรนี้ก็5งวดแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นต่อกันงวดที่6นะฮะเป็นงวดประจำวันที่16นะกันยายนนะฮะ2563นะครับว่าจะมาต่ออีกหรือเปล่านะครับผมทุกท่าน โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะสักครู่นะครับ <coughs> สูตร2ตัวล่างเนาะทุกท่านเนาะ ตัวล่างนะครับ ตรงๆนะครับผมนะ ครับไม่ต้องกลับนะฮะสูตรนี้นะครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะจะยาวเกินไปเนาะ สูตร2ตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับผมนะ9ชุดนะครับ ก็สูตรหลัก10หลักหน่วยนะครับผมก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้มาจับคู่ให้ดูอีก1ครั้งนะครับทุกท่านนะ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณก่อนเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมกันเนาะนะครับวิธีคำนวณนะครับเราใช้เป็นหลักแสนนะครับผมนะ สูตรหลัก10เนาะใช้เป็นหลักแสนนะครับบวกกับหลักพันนะครับถัดมาบวกกับหลักหน่วยบนเนาะทุกท่านเนาะ แล้วก็นำมาบวก3ตัวท้ายนะผมนะครั้งที่2นะเป็นหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยนะครับและบวก6คงที่นะฮะอันนี้เป็นสูตรหลัก10นะครับข้างบนนี้นะฮะส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับเราใช้เป็นหลักร้อยนะผมนะนำมาบวกกัน3ครั้งนะครับถัดมาบวกหลัก10 1ครั้งนะบวกหลักหน่วย2ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็นำมาบวก6คงที่นะฮะ โอเคนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวมาดูนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ปากกาแดงแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับที่เราคำนวณนะเราใช้เป็น5บวกด้วย6นะครับผมนะบวกด้วย7นะครับบวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย6คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับก็จะได้เป็น37นะครับผมเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะทุกท่าน นะครับ37เนาะถัดมาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราใช้เป็น9นะครับบวก9บวก9นะครับแล้วก็นำมาบวก6บวก7อีก2ครั้งนะครับผมนะ บวก7 2ครั้งนะครับได้นำมาบวก6คงที่นะครับตรงนี้นะได้เป็น53นะครับ ใช่หรือเปล่า9 6ถูกแล้วนะครับได้เป็น53นะครับผม53นะเดี๋ยวเราดึงแบบนี้นะทุกท่าน สำหรับสูตรหลัก10นะครับสูตรหลัก10เนี่ย สักครู่นะครับทุกท่านนะ สักครู่นะครับ5 9 65ได้เป็น7เราใช้เป็นตรงนี้นะครับเราใช้เป็น7ตรงนี้นะครับที่นำดึงมาไว้ตรงนี้นะครับ7ตรงนี้นะครับเอามาบวกนะครับ7ตรงนี้นำมาบวก1คงที่นะครับผมนะได้เป็น8นะครับ8ตรงนี้นะครับบวกด้วย4คงที่นะครับผมนะได้เป็น12เนาะใช้เลข2มาวาง ถัดมานะครับส่วนหลักหน่วยนะเราดึงเลข3มาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวงงนะครับ อันนี้บวก4เนาะ ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเลข3นะดึงมาไว้นะครับ3นะครับนำมาบวก2คงที่ได้เป็น5นะครับ5นำมาบวก3คงที่ได้เป็น8นะครับผมนะทุกท่านนะ ไอ้ตรงนี้บวก2นะ ถัดมานี่บวก3นะผมนะก็งวดนี้นี่ออกเป็นนี่ครับ83นะครับผมนะ83นะ83นะครับผมนะถ้าจับคู่จริงๆเนี่ยก็จะได้ประมาณ9ชุดนะครับ9ชุดตรงนะครับผมนะทุกท่าน เนี่ย8นะครับผมนะเป็นหลัก10ส่วนเลข3นะผมนะเป็นหลักหน่วยก็เข้าไปนะครับ นี่ นะครับผม สำหรับงวดแรกเนาะผ่านไปนะครับ <coughs> ถัดมานะครับผมนะถัดมาเนี่ยเป็นงวดที่2นะครับงวดที่2นะเราใช้เป็นตรงนี้นะครับ เป็น3บวก7นะครับบวก8นะครับบวก3บวก0นะครับบวก7และบวก6คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น34นะครับ34ถัดมานะครับผมหน้าหลักหน่วยนะครับเราใช้2บวก2บวก2นะครับ บวกด้วย5นะบวกด้วย8อีก2ครั้งนะครับและนำมาบวก6อีก1ครั้งผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น33นะครับผม นะครับนะ เราดึงเลข4นะตรงนี้นะดึงเลข4มาไว้เลยนะทุกท่าน4บวก1คงที่ได้เป็น5นะครับ5บวกด้วย4คงที่ได้เป็น9นะครับนะถัดมาเราใช้เลข3มาวางนะครับ3บวกด้วย2คงที่ได้เป็น5 5บวกด้วย3คงที่ได้เป็น8ได้เป็นเลขตัวเดิมนะครับงวดนี้เนี่ยออกเป็น5นะครับ53นะครับผมนะเลข5นะครับ นี่นะฮะเลข5นะครับผมเป็นหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะเป็นเลข3นะก็เข้าไปนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม นะทุกท่าน โอเคนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่3นะครับงวดที่3เราใช้เป็น8นะครับผมนะทุกท่านนะ8บวกด้วย3นะครับบวกด้วย6นะครับบวกด้วย6บวกด้วย8นะครับผมนะบวกด้วย2บวกด้วย6คงที่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น39นะครับ39ถัดมาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราใช้เป็น2บวก2บวก2นะครับบวกด้วย8บวกด้วย6บวกด้วย6นะครับและนำมาบวก6คงที่อีก1ครั้งนะครับได้เป็น32นะครับผม ตรงนี้นะฮะเราดึงเลข9มาไว้เลยนะสำหรับหลัก10นะครับ9บวก1คงที่ได้เป็น0นะครับ0บวก4คงที่ได้เป็น4เนาะ ถัดมาหลักหน่วยเราใช้เป็นเลข2นะครับผมนะที่นำมาบวก2คงที่ได้เป็น4นะครับ4บวก3คงที่ได้เป็น4บวก3นะครับได้เป็น7นะครับผมนะโอเค ก็งวดนี้นี่ออกเป็น9นะครับ92นะครับผม 92 นะฮะนี่นะครับเลข9นะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็เป็นเลข2ก็เข้าไปนะครับตรงๆนะครับผมนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับ <coughs> ถัดมาเป็นงวดที่4นะครับงวดที่4ใช้เป็น5บวกด้วย9นะครับบวกด้วย1นะครับบวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย9นะครับบวกด้วย6คงที่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น38นะครับผม แล้วก็หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยเราใช้เป็น3บวก3บวก3บวก9นะครับบวกด้วย1บวกด้วย1นะครับ สักครู่นะครับผมนะทุกท่านนะ บวกด้วย1บวกด้วย1นะฮะแล้วก็นำมาบวก6คงที่เนาะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น26นะครับผมนะ โอเคเนาะ ตรงนี้เราใช้เป็น8นะครับที่นำมาไว้8บวกด้วย1คงที่ได้เป็น9นะครับ9บวก4คงที่ได้เป็น13นะครับผมตรงนี้ก็ใช้เป็น2เป็น6เนาะนะครับ6นะฮะนำมาบวก2คงที่ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น8นะครับ8นำมาบวก3คงที่ได้เป็น11นะครับผม งวดนี้ออกเป็น88นะครับ88นะ ก็เข้าไปนะสำหรับ88เนาะนี่หลัก10หลักหน่วยนะฮะเข้าไปตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะ ถ้ากลับก็ได้เบิ้ลไปเลยนะครับ <laughs> นะฮะ นี่ก็เข้าไปแล้วนะครับผม เท่าไหร่เนี่ย4งวดนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมานะเป็นงวดที่5กันนะครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับงวดที่5เป็นงวดที่แล้วนะครับผมนะเราจะเป็น9นะครับที่นำมาบวก5นะครับบวกด้วย1เนาะ บวกด้วย7บวกด้วย3บวกด้วย3บวกด้วย6คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น34นะครับผม34นะฮะ ถัดมาหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น8คูณ3ไปเลยนะครับเป็น24 24บวกด้วย1นะครับนำมาบวก1บวก1และบวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น33นะครับผม33โอเคนะครับเราใช้เลข4นะดึงมาไว้ตรงนี้เลยทุกท่าน4บวกด้วย1คงที่ได้เป็น5นะครับ5บวกด้วย4คงที่นะได้เป็น9นะครับ โอเคนะครับถัดมาหลักหน่วยนะเราใช้เป็นเลข3นะครับผมนะบวกด้วย2คงที่ได้เป็น5นะครับ5บวกด้วย3คงที่นะผมนะได้เป็น8ก็งวดนี้นี่ออกเป็น9นะครับ98นะฮะ9ผีบ้าผีบอนะครับ9มาเยอะมาก <laughs> 9มาเยอะจริงๆนะครับงวดที่แล้วนะครับ นะครับผมนะตามนี้นะครับตามนี้นะทุกท่านนะ เข้าไปนะงวดที่แล้วก็เข้าไปเนาะนี่เลยนะครับผมนะดูกันให้เต็มๆนะครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะฮะ โอเคเนาะทุกท่านเนาะก็เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันดีกว่านะเป็นงวดประจำวันที่16เนาะกันยายนนะ2563นะครับเดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขกันว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้เราใช้เป็น9บวกด้วย9นะครับบวกด้วย7นะครับบวกด้วย3บวกด้วย4นะครับบวกด้วย2บวกด้วย6นะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น40นะครับผมนะ ถัดมาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราใช้เป็น9นะครับบวก9บวก9นะครับ บวก9บวก7บวก7บวก6คงที่นะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น56นะครับ อ่ะ เราดึงนะครับเราดึง เลข0นะมาไว้นะ0บวกด้วย1คงที่ได้เป็น1นะครับ1บวกด้วย4คงที่นะครับได้เป็น5นะ ถัดมาหลักหน่วยนะครับเราใช้เป็นเลข6นะที่นำมาวาง6บวกด้วย2คงที่ได้เป็น8นะครับ8บวกด้วย3คงที่ได้เป็น11นะครับผมนะ ตามนี้นะครับก็เป็นงวดประจำวันที่16นะ16เท่าไหร่เอ่ย16เนาะ16กันยายน2563นะผมนะถ้าจับคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกท่านนะเป็น0นะครับผมนะ6 0 8นะครับผมนะ0 1นะครับ1 6นะครับ1 8แล้วก็1 1นะครับ5 6นะครับผมนะ5 8นะครับแล้วก็5 1นะครับผมนะก็ตามนี้นะครับผมนะ6ชุดก็สามารถ capture ไว้ได้นะเป็นงวดประจำวันที่16เนาะกันยายนนะครับ2563นะครับผมนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ลอง capture ไว้ได้นะครับ capture ไว้ได้สูตรนี้เป็น2ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะฮะ2ตัวล่างตรงๆ6ชุดนะ6ชุดนะฮะขออภัย9ชุดนะครับไม่ต้องกลับนะครับผมนะลองจับไปดูนะครับชอบตัวไหนเลือกตัวไหนจัดไปนะครับไม่ชอบผ่านได้นะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ